ในวันที่เราเห็นมันอย่างแจ่มแจ้ง เป็นวันที่บวชได้หนึ่งเดือน พอดิบพอดีสามสิบวันจากวันบวช ในวันนั้น ช่วงตีสามสะพายบาตรได้แล้วเตรียมทุกอย่างแล้วจะออกจากกุฏิไปแล้ว แต่รู้สึกว่าอยากสงบมาก ความรู้สึกมันอยากสงบมาก มันอยากนั่งอยากสงบไม่อยากฉันข้าวไม่อยากไปแล้ว นะ ไม่อยากไปฉันข้าวอะไรทั้งนั้น ก็เลยวางบาตรไว้ ก็โค้ขาเข้านั่ง ขานี่โค้เข้าแทบไม่ทัน นะจิตมันจะรวม จิตรวมเข้ามาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ หรือเรียกว่าขั้นอุปจารสมาธิความรู้สึกทางกายยังมีอยู่ นะไม่ได้ขาดสะบั้นไป แต่มีแบบเบาบาง แล้วไม่ได้รวมลึกจนเกินไป ปรากฏเป็นนิมิตภาพขึ้นมา มีนิมิตภาพขึ้นมาเป็นป่าขนาดใหญ่มาก เป็นป่าที่สุดลูกหูลูกตาเลยป่าที่ใหญ่มากและมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใหญ่มากเช่นกันเหมือนในหนังอวตารนะเห็นไหมใครเคยดูหนังอวตารมันจะมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งลักษณะอย่างนั้นและจะมีป่าล้อมรอบป่านั้น รกมาก ความรู้สึกเราจะไปที่ต้นไม้ใหญ่แต่เพราะว่าไปไม่ได้ติดที่ป่า แค่ว่ามันติดป่าปุ๊บป่านั้นพังพึบเลยหาย ป่าหายเป็นราบเรียบปึ๊บไปหมด ความรู้ไปเด่นอยู่ที่ใต้ต้นไม้ นะไปอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ แค่มองดูใบไม้ใบไม้หาย มองดูกิ่งกิ่งหายไป นะความรู้ที่มันไปจับอยู่กับสิ่งใดสิ่งนั้นหาย ความรู้ไปจับอยู่กับใบไม้ใบไม้หายความรู้ไปจับอยู่กับกิ่งไม้กิ่งไม้หายความรู้ไปจับอยู่ที่ต้นไม้ต้นไม้หาย เหลือตอมัน นะความรู้ไปจดจ่ออยู่ที่ตอตอที่ถอนขึ้นมา ตอไม้ถอนขึ้นมาเหมือนหนังแฟนตาซี นะเป็นมโนภาพอย่างนั้นถอนขึ้นมา เกิดความสว่างไสว สว่างมากอัศจรรย์ใจมาก สว่างประหนึ่งว่า จ้องอยู่ต่อหน้าพระอาทิตย์จ้องอยู่ต่อหน้าลูกแก้วที่มีขนาดใหญ่ เกิดความรู้ขึ้นมาว่า นั่นคือจิต เห็นไหมมันรู้อย่างนั้นตอนนั้น มันหมายเอาแล้วว่าอ๋อนี่เหรอจิตจิตเป็นอย่างนี้เหรอมันหมายมันหลอกลวงขนาดไหน มันไม่ยอมเปิดเผยความจริงให้เห็นหรอกมันจะหลอกลวงทุกขณะ มันจะเอาสิ่งที่เราเคยเชื่อมา มาหลอกลวงเรา นะ มันหมายเอาตัวนั้นว่าเป็นจิตทีนี้ มันมีความรู้ชนิดพิเศษขึ้นมานะ แล้วใครไปรู้ว่านั่นคือจิต แค่นั้นแหละ มันย้อนกลับมาหาตัวที่ไปรู้ว่าไอ้นั่นเป็นจิตอันนั้นยังเป็นข้างนอกอยู่ไม่ใช่ข้างใน นะไอ้แสงสว่างที่มันหมายว่าเป็นจิตนั้นเป็นข้างนอก มันมีอีกหนึ่งผู้ดูเห็นตัวนั้นอยู่ แล้วมันย้อนกลับมาเห็นตัวนี้มันเหมือนถูกจับได้ มันเหมือนคนที่หลบซ่อนมาทั้งกับทั้งกัน มันเหมือนที่สิ่งที่ถูกหลบซ่อนไม่มีใครจับมันได้ และมันถูกจับได้ มันสะเทือนเลือนลั่นไปหมดเลย ความรู้มันหวั่นมันไหวมันสะเทือนมันอัศจรรย์ใจไม่มีภาษาใดจะมาบรรยายสภาวะนี้ได้ ดับ ดับไปเลย เหมือนคนตกใจแล้วมันนอกดับไปเลย ดับสนิทไม่ปรากฏสิ่งใดนั้นแม้แต่แสงสว่างไม่มี แม้แต่ความมืดก็ไม่ปรากฏความสว่างก็ไม่ปรากฏดับพึบ นะ อยู่นานเท่าไหร่ไม่รู้ นะ ลืมตาขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แปดโมงสามสิบ ความรู้เปลี่ยนหมดใจนี่เปลี่ยนไปหมดเลยความรู้สึกข้างในนี่เปลี่ยน จากเคยกังวลกับสิ่งต่างๆไม่มีความกังวลเปลี่ยนความรู้ทั้งหมดเปลี่ยนหมด ตั้งแต่วันนั้นมาไม่มีบาปไม่มีบุญ นะทั้งที่เมื่อก่อนนี่บาปบุญนี่เต็มหัวหัวใจเลยนะทำอะไรก็คล่องก็คาไปหมดมีแต่บาปมีแต่บุญ มีผู้ปฏิบัติใจนี่เปลี่ยน มันอัศจรรย์ใจมาก ความรู้นี่เด่นอยู่ข้างในนี้ตลอดเวลา นะไม่มีส่งออกนอก นะเห็นอะไรก็เห็นเฉยๆ ไม่คิดปรุงแต่งเห็นเฉยๆเหมือนไม่สนใจโลก เข้าใจไหมเหมือนคนไม่สนใจโลกไม่แคร์โลก นะเหมือนโลกนี้ไม่มีด้วยซ้ำไป ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น นะมันไม่รู้ว่าจะเอาภาษาใดมาพูดสภาวะที่เราเป็น ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มันก็เป็นเหมือนเดิม นะแต่ที่สังเกตมาคือมันนอนไม่หลับ มันหลับแต่มันไม่หลับ ตั้งแต่วันนั้นมาไม่เคยหลับอีกเลย นะไม่เคยหลับเลย นี่คือความอัศจรรย์ของธรรมะ ความเป็นอิสระ ไม่มีคำใดที่จะมาพูดเทียบเคียงสภาวะนี้ได้ก็อยากให้นักปฏิบัติภาวนาของเรานะ นะจงมีกำลังใจจากการได้ยินได้ฟังนี้ ว่านิพพานนี่มีอยู่ พระนิพพานนี่มีอยู่พระพุทธเจ้านั้นมีอยู่ ต้องตามหาลงในใจตนเท่านั้นอย่าไปหาที่อื่นพระอรหันต์ก็หาในใจตนอย่าไปหาที่อื่น อย่าไปเที่ยวแต่งตั้งองค์นั้นองค์นี้เป็นพระอรหันต์นะ ค้นหาในใจตัวเองเท่านั้น นะให้มันรู้ประจักษ์แจ้งในใจตน นะให้รู้ว่าตนนี้ปฏิบัติไปแล้วไปเกิดที่ไหน อาถรรพ์ในการเกิดต่อให้ตายปุ๊บเรารู้เลยว่าเราจะเกิดที่ไหน นะในเมื่อเรารู้ว่าเราเกิดที่ไหนแล้วให้รู้แจ้งประจักษ์ว่า เราไม่เกิดที่ไหนเช่นกัน